เล่นม่วนก็ได้คันเล่นบ่ม่วนก็ซะ
ตีลังกาไว้
คันได้เงินก็เด้ว คันบ่ได้เงินก็ซะ
ในเงินเอาไว้เจ๊
บ่ บ่ทันได้เงินดอกข้อย เมื่อบ่ได้สินับเบิ่งว่าได้บ่หรือเสีย
อืม
นั่งอยู่ดีบ่ตักบ่ทันได้ มันได้หรือมันเสียก็บ่รู้นั่งอยู่นี่ บ่เคยเต็งสี่มันบ่มาว่ะ มาแต่หานี่ล่ะ
มาแล้วตาเนี่ย นี่
อืม
อืม
อิหยังอันนี้ สองสี่ ห้าสี่เอี่ยว
สองสามสี่ให้ได้อย่าว่าสองสี่ซื่อๆเถอะเว้ย
ห้าสี่เอี่ยว
อืม
จับเอาซะกินจะนั้นมันสิเสียของเขาเจ้า
จับจับอะไรลืมว่าเจ้าของโลกยัง
อืม
นับมือบ่ทันแนบมือบ่ทัน
หกห้าสี่สองสามหกเอามาใส่เอี่ยวต่ำ
สี่เนี่ยติ้ง
อืม
เด้อ
อยู่เดียวตามเนาะ
หนึ่งสองสามเยี่ยวตำ
อืม
อ่ะเบิ้งแบบนี้
หกห้าแล้ว
ป้
เรียบร้อยหกหาสามถือเบิร์ดบัตรนีเคเอาไป
สาม ตึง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 
ดูโดน
หกใบ
หกสูงสิบใบเนาะ
อันนี้ก็หกใบกินนะหาซีเอียวเนี่ย
อันนี้หกใบ อืม
กินแล้วเนี่ย
อืม
ตรงนี้ ถือไอเต็งหาเนาะ
หกสูง
จักใบหกสูง
ค่อยเอาหกสูง
หนึ่งสองสาม
หกศูนย์ทางนี้
สี่ห้าหก
โอ้
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบของใครเต็งห้า
ของนี่สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจถือหกสามหกห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
อันนั้นเอาไปได้ไหมสิบใบ
เต็งหกเอ้ยเต็งห้า
อะไร
เต็งหกห้าเจ้าของของเจ้าสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งห้าสิบใบนี่ไง
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
หกสามหกใบ
หกใบ
สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อืม
หกห้า
แล้ว
ยี่สิบ
หกว่ะ
ก็หกห้าหกใบ
อืม
สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
สิบหนึ่งสองสามสี่
อันนั้นก็สี่หมื่นพอดีนะ
สี่หมื่นบ่นี่
สี่หมื่นก็เจ้าออกสี่ใบสักวัน
เอาออกสี่ใบ
ออกสี่ใบจ่ายหกสามไปสักวัน
สามหมื่นบ่ลูก อืมเดี๋ยว
หกสามแล้วก็เหลือหกห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสูง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ โอ้แล้วกูมองเนาะ
เออเนี่ยยังเหลืออันนี้อีกอันนี่โอ้เสียดายไม่ได้ลง
คือดีแท้
ลงไม่เต็ม
แต่ฟ้าไหนสมบัติเสียหลายอยู่
ลงไม่เต็ม
เออ
ไปเอาอะไรอีก ไม่เอาอยู่ต่ำเลย
เอาฟังเจ๊
เอาเกินร่วง
ใส่หกสองอันนี้
หกหาเอียว
หกห้าเอี่ยว
อืม
ใจเย็น เอาขอเนี่ย เต็งหก
หกห้าเอี่ยว
อืม
มีสามอยู่บ่วะ มีแต่สาม สี่ห้าหกเอามาพี่
เอาไม่ดู
หกห้าเอี่ยวมานี่ เอาใส่หกสามสอง
อืม
อืม
มาซ้ำนั่นบ่
อืม
ตัวนี้ลบให้นั่นนี่ เอาไปใส่ข้างในก็ได้ อืมเอาเปิดก่อน
ใส่ข้างเดียวก็ได้นะโอเค
ค่อยเอาแล้วนะ
เอาเปิดก่อนเนี่ย
ห้าสี่
มาสี่ห้าหก
สี่ห้าหกจิ้งจกฟักไข่นะเจ๊จ๋า
หวาน
เอ้ยไม่ถูกเลย
คิดก่อนเอียงเดียววะ
อันนี้หก
คิดก่อน
อันนี้
อันนี้อันนี้หกสามสองเนาะกิน
อืม อันนี้สิบใบอันนี้ยี่สิบใบ
กิน
แล้วก็
กิน
หกห้าหกหกหกอันนั้นอะไรอีกอ่ะ
หกห้าเอียว
ยี่สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มีหกห้าเอี่ยวติ
หกหาเอียวหกสูงยี่สิบใบ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ด
เอาเจ๊จ่าย
สี่
แปดสิบเก้ายี่สิบ
ไปเดี๋ยวจะรอดู
สองหมื่นบ่
แมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยักตำคนมาแล้ว
สองหมื่นนะติงต่ำ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มากติงมากโคกเลยหากแต่ว่ามันติงต่ำใบเต็งต่ำ สี่ห้าหกสิบใบ
อืม
ถูกเต็มบ่
เต็ม หกหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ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 ครบ
หกสูง
หกสูงสามใบบ่
หกสูงเก้าใบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้คันละหกหมื่นหกหมื่นเลย
สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบอืมครบ
เท่าไหร่นี่เจ๊
สบายกันละสี่หมื่น
ทุนบ่ให้บ่จ้า
ฮะ
ทุนให้แน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ก็ได้หกหมื่น ก็ยังว่าคันละหกหมื่นหกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกห้าเอียว
มีหกหาเอียวนะ
เก้าใบ
เศร้าใบก็สี่หมื่น
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แสนหก
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
โอเคนะ
เก้าสิบ สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ
ขอบคุณจ้า
หมดยัง
หมดแล้ว
อ่าชมเจ อืมบาทแค่นี้ตาเนี่ย
มันตายตายมันจะสิกินเขา
ตาเนี่ย
จะถือตายมันสิบ่กินเขา
สิกินยังวันนี้ จะไปกินตำบักต้องบ่
ตบตบ
กินแต่ตำบักต้องเว้ย
เกือบเป็นตายตามตัว ท้องเสีย หากว่าบ่ได้หรอกคันแม่นมื้อเช้าคันแม่นมีก็ซื้อบ่มี อยู่มาดอก สิเสือจะดอก
เอาบ่ได้เบิ่งเนี่ยนะตั้งใจลงอีหลี
เอามานี่ สี่ห้าหกเอามานี่เบิ่งมันจะมีอีกไหม อืม จะมีอีกไหม
นั่นแหละนะ
เอาบ่
บ่บ่ยากตัน เบิ่งก่อน
หญิงหญิงยากหญิงมืด
เจ้าแยกให้ข่อยแหน่อยู่ไกลกันโพด
กายพูดว่า กันไว้ก่อนว่า
ถืกตัวกันนะก็จะถืกกันเลย บ่ถืกแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สิบห้าใบเอา
เปิด
ห้าห้าหก
นั่น อีกแล้วเจ
ห้าห้าหก
ห้าได้
อีกแล้วเจอีกแล้ว
จักใบ รู้สึกเนาะ
ได้เต็งห้าเว้ย
ถ้าแต่บ่ได้ลง
โอเคเนาะ
เกือบจ่าย
ใส่หาสองตัวไป
เพิ่นมาข่อยหลอกเพิ่นเพิ่นว่า
ที่หาหกหกสูง
สิบใบ
บอกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้คือแม่นเลยวะ หนึ่งสองสาม
ถึงยังถึงจะสี่ห้าหก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสูงหันดิ เอาไปใส่อีหยังสองต่ำมันหนึ่งนะ
หนึ่ง
จักใบ
อันนี้จะเอาไปใส่หาสามสองแล้วก็อันนั่นไปใส่สี่หาหก
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อันนี้ยี่สิบใบอันนี้สิบห้าใบ
สิบหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเงินมันจะบ่เบิดติเป็นแนว
เท่าไหร่นั่น
<laughs> มันก็จะเป็นตังค์ไม่เหลืออยู่หรอก
สี่หมื่น โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สิบห้าใบ
เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอเค
หมดยัง
มาเลือก
เบิดแล้วเงินข่อยเบิดแล้ว
เงินข่อยกับเบิด เบิดแล้วเงินข่อยเบิดแล้ว อีกแล้วเดี๋ยวไม่ต้องหก
มีแต่หกเนาะเขาก็แทงหกเขาลงมาต่ำค่ะ ถามเลยเขาสิแทงหก หกห้าสาม ถ้าเขาแทงหกสิลงมาต่ำ
ตานี้ไฮโลบ่มีสามเลยบ่กินข้าวโลดคันบ่มีสามกับสองตานี้
หกสี่เอียวติงสี่มาเลย
สามสามสองตีแต้มได้เลยสามสองสู่กับหกห้า
อืม
เอาเบิ้งมานี่เปิด
หกสองกับภาษาสี่ห้าหก
หกสองนี่บ่ใส่สี่ห้าหกตีแต้มได้เลยสามสอง
ห้า
เออ
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
ยังไงหกหาสาม
อันนี้ยังนี่
หกหาสามบ่
หกห้าสามนั่นเนี่ย
หกห้าสามบ่
สิบเอ็ดไฮโลพูดมาลงสิบเอ็ดไฮโลว่ะยึกยักยึกยักสิบเอ็ดไฮโลเท่าไรตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เล่นหกสี่เอียว
จ่ายที่ละห้าหมื่น
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบ
กินเดือนละแสน
จ่ายที่ละแสน
แปดสิบเก้ายี่สิบ
กินที่ละสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
เจ้ามือคุณ กินเดือนละแสนจ่าย
อืม
สาม
เดือนละ
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ้า
เงินมาพี่
อะไรหาไปบ่
หาใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าของไป
มาเนี่ย
ของเพื่อน
ของเจโอ้คือหมานเทเจเอา
มันอย่างเสียเป็นล้าน
เสียเป็นล้าน
มาฟังนิดเดียวไปว่าจะตีมาสามสามสองมันมาหาสามสามมั้งหัน
ต้องออกให้ได้
ออกแล้วตอนนี้มาหาสามสองแล้วกัน
หกสี่สามหกห้าสาม
เจ้ามือมันได้บอกยังเกาะหาสามสาม
อืม
อืม
ห้าสามสาม
สองสามสี่
สองสามสี่
สิบใบบ่เนี่ยอืม
สิบใบดิของไผได้กูก็บ่ฮู้เลย
เอามาจากหกซวงเพื่อนนี่แหละ
อืมหกสาม
ทราบไป
สี่สามเดี๋ยวเอานะ
อืม
เอาตัวนี้
อืม
ใส่หกสูง
ใช่หกสูงเนาะ
อืม
อ่ะเบิ้งบัด
ไม่ได้กินตายสิบ่กินข้าว
อืมบ่ได้กินข้าวแน่นอนเจ้าบัด
บ่ได้กินสิไปใส่
เอียวหกสามสองอีดี
สิบเอ็ด
หกสามสอง
เพื่อน
เอ้ย
เพิ่นอยู่หกสูง
โอ้
<laughs> เจ้าบ่ได้กินข้าวแน่นอน
โง่
หกใบ
อืม
กินเบิดได้นี่
กินเมื่อโดด
ได้สองสามสี่ทราบไป
อืม นี่กิน
อืมเอาไปโดดหกหาสามสาวไว้
กิน
อืม
กิน อันนี้ยังนี่
หกห้าสาม
หกสามสอง
หกห้าสามเนาะ
หกสามสอง
หนึ่งสองสาม
โห
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เอาหกสองคนมาใส่สี่หาหกคนเดี
อืม
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
ใช่ไหม
ใช่
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
มีหกสอง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มีสองส
ก็
แปด
าม
ถูกหมด
เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
มีเต็งหก มีสามหก
เธอไม่ได้อยาก
สิบแปดสิบเก้า
ยกเว้น
ของ
ยี่สิบเอาไป
หกสูงเพราะมัน
เอาไป
เอาไป
สิบเอ็ด
เต็งหก
อยากแต่หกสองมา
อันนี้เอานะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่
แล้วก็สามสอง
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสองหกใบเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งหก หกสาม
สามใบ
สามใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้คือแม่นใช่ปะ
ย่างละหกใบนี่แหละจี สิบเอ็ดอีกแล้ว
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ออกสิบเอ็ด
อืม
สิบหก อ้าวสามสิบหกใบ หกสองสามสองจากใบ
หกใบ
สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาไปเมื่อไหร่บ่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ชีวิตมาสอยกูตายเลย
อ่ะ
สาม
อ้าวฟัง
ว่าสั่นน่ะโดนสองตามสามตามอีก <laughs> เจจ๋าเจ
จักสิโดนจักข่อยสิได้แล้วคันมันมาตัวอื่น
นิดเดียวค่อยค่อยไล่มา
เอามาในของหนีบข่อยโอ้ไม่อยากว่าที่พวกข่อยจะมาได้เงิน
อืม
หกสี่สอง
หกสี่สอง ช่องข่อยคือห้องของ
ข่อยกับห้องก็กวางคือกันกินกาแฟหน่อย
เออ พากันเนาะนั่งท้องร้องโคกโคกกันอยู่
เออค่อยกินค่อยกินกับค่อยกินกาแฟไหมห้องตั้งแต่ฝุ่นเลยไหม
อีหยังอันน่ะ
แต่เช้าฝุ่น ขนาดค่อยกินข้าวแล้วเด้นี่
หกสี่สองจ้ะ หกสี่สอง
หกสี่สอง
แสดงว่าพยาธิมันกินมันกินกาแฟแล้วมันยึง
หกอันนี้สอง
<laughs> มันก็เลยห้อง ตามที่จริงข่อยอิ่มอยู่ในท้องข่อยข่อยกินข้าว
อืมสองสามเริ่มเนี่ย
งงเงงงเงอยู่
มาเสียหกนี่
โอ้ยยังเจเธอแล้วตาเนี่ย อืม
อืมมาฮือมาหาใส่ หกสี่สองมาเนี่ย
เอา
สี่สองเอี่ยว
เปิดเลย
เอาไปใส่ก็ได้
อืม
อันนี้สองสามสี่สี่สองเอียว
เอาจะเมื่อบอกเอาละสี่สองเอวอืม
อ๋อคอยรู้เรื่องแล้วอ๋ออ๋อเอาเอาสี่สองเอียว เอาเปิดมาเนี่ย
เงินจ่ายโหลดงานนี่
อืม
หกห้าสาม
หกหาสามเรียบร้อยกินเกลี้ยง
ติดเกียร์เลยละ
โอ้ยหกสี่สองบ่ถือ
กิน
หกสี่สองก็ไปถือเลย
เอ้ ย
ได้แต่หกสูงสิบห้าใบ
ได้แต่เต็งสาม
กิน กิน
มันมีสี่มีสอง
กิน
ได้หกสูงสิบห้าใบแค่นั้นแหละ
กิน อันนี้
สิบใบ
หนึ่งสองสาม
ป๊า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดหกห้าสามเจจะก็ปามันถิ่มไปเถอะ
จ้าโมมา
หนึ่งสองสาม
มาตาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป อันนี้
สิบห้าใบไปบ่
สองหมื่น
กินได้นี่
แม่น
สองหมื่น
สิบห้าใบได้จังหมื่น
สี่หมื่นห้า สมบูรณ์นี่หัวบ่ป้องเนาะเสียเงิน
สี่สิบห้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสาม
เบิดยัง
หมดแล้วเงินนั่น
ฟัง
ของนางกันเด้อเอาเงินไปเสี่ยงกัน
เสียงไว้หลายๆเด้อเสียงไว้น้ำของน้ำข่อยจักหน้อยข่อยเข้าห้องน้ำแล้วข่อยไปหาซอกกันแล้วบัด น่ะห้องอีกละห้องมัน นี่หยัง ออกแงออกแงอยู่ ว่าข่อยกินดิบหลายช่วง
กินหยังดิบ
ห่วยก้อยสิ้นแล้วไป เฮ็ดงานคิดหาแต่ก้อยสิ้นแล้ว ซอยจุ คักได้ล่ะ
สี่ห้าหกอ่ะ
ยังสี่ห้าหกนะ
นี่นี่
อ๋อ
เต็งหา
โอเค นี่เต็งห้านี่อยู่สี่ห้าหกเนาะ
อืม อืม
อืม
อ่ะเปิดบัดนี้
มาจากกับข่อยแล้ววะ
อ่าก็เท่านั้นตัว
อืม
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
สิบเอ็ดเก้า
นี่สี่ห้าหกเนาะ
อืม
ยี่สิบใบเนาะ
อืม
อันนี้อิหยังนี่
ยัง
บ่ได้เอา
บ่ได้เอาเนาะ
บ่ได้เบา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
เจ้าก็เอาไป
อันนี้เต็งห้า
อืม
เดี๋ยว
โอ้
อันนี้ซ้ำกันบ่นี่เจ้สองหมื่น
บ่ฮู้คือกันเลย ก็เต็งสองหมื่น
อันนี้กิน อันนี้ก็กินเข้าใจปะ น่าจะอยู่ทุนป่ะ
เอาไผเต็งไปมันว่ามันข่อยผู้เดียวเต็งติ
เอาก็เต็งห้าเต็งหกนะ
พอแล้ว โอ้ยก็เต็งอันนู้นอันเดียวเลยเนาะ
สองสามสี่ห้าหก
เนาะ ข่อยเต็งผู้เดียวติบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเหลืออยู่เว้ยไป
เดือติ เดืออยู่ดอกใครว่าเก่งปานนี้ ผู้ใดสิได้นะ
อืม เอาฟังนะเจ๊
อีกแล้ว
พะเยาสิคือจังสิมีหกแต่ว่าบ่มีเนาะเจ๊เนาะ
อืม มันก็แทงเก่าบ่
มาเนี่ยตีแต้มได้เลยนี่ตานี่ เนี่ยเต็งหกนี่ เอาสามสองนี่สู่ห้าหก เอาวะเจ๊
ตัวก็สิแทงอยู่สามสองจ้ะล่ะ
ฮะ
เอาหกห้าสาม
หกห้าสาม โต
กันไว้ก่อน กันไว้ หกห้าสามคือควงไว้คือ
อืม
ของมันนั่นละหกห้าสามรู้เรื่องละ
งานยังบ่ได้กินไปถือว่าจะได้บุ
สามสามสอง
นั่น
ห้าสี่หกห้าสามกิน
ห้าสี่ ไม่ถูกซ้ำ
ห้อยกินเบิดเลยนี่
เออ โอ้ย เล่นสี่สามก็ออกสี่ห้า
โอ้ยกันมันตีแต้มเลยก่อยเสียเงินตัวเดียว
มีหกสาม
กินกินกิน
อาจจะคือเสียเงินตีแต่
โอ้ย สามสองสู่กับห้าหกเนาะ ข่อยก็เสียตัวห้องข่อยบ่มีจักตัวเนาะ
เรียนไม่เป็นขึ้นหรอก
อยู่กลเบิดสามกับสอง อ่ะ ฟัง
ห้าสามสอง
อืม
เต็งต่ำ
อืม
หนึ่งสองสาม
อืม
เอามาใส่ผ้าปาก
ว่าปาก เต็งต่ำ โอเครู้เรื่องอ่ะเปิดมาเนี่ย
หกห้าสามตำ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 
หกห้าสามอีโต้ดำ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  กิน กิน
หกห้าสามอีกแล้ว
กิน กิน
เสียยัง
กิน
ก็เสียหกห้า
เนี่ยหกห้าหกใบ
หกสูง
หกสูง
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหก
เต็งหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สาวไป
เก้าใบบ่
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืมเต็งหกเด้อ
อืม
หกสูงจากใบ
หนึ่งสองสาม
สิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไป หกใบหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสูง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
หนึ่งสอง สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหาจังใบ
หนึ่งสองสามสี่
หกใบ
ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเอาไปหาสาม
หกใบบ่
หก
เสียอยู่ผู้เดียว
หกสามด้วยนะเจ๊ อีกหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เหลือยังอีก
หมดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะหก
หมดยัง อันนี้ไม่ครบบอก ขอบคุณครับอ่ะ
หกสูง
หมดแล้วจ่ายแล้ว
เต็งหก
จ่ายแล้ว
อ่ะฟัง
แต่ไม่จะเสีย
อืม
ไปเจ้าคอยังสัว
อยากเป็นเจ้าก็จะมาเป็นเป็นบ่ล่ะ
อืมไม่
แย่เป็น
อยากแท้
เอออยากแต่งอยากแต่งก็แล้วไปก็อย่าสิจม
มันเสียอะไร
<laughs>
ติดไว้หน่อย
ห้าสี่สองอ่ะ
อืม
แถมมาทางอีก เนี่ยเลย สามสองหกสาม ห้าสาม
อืม
ใช่สิบใบบ่นี่
สิบใบ
อืม
อันไหนหก
อืม
อืม อืม มาใส่สองสี่ว่ะกันไว้
หาสี่ ยังสี่ยุ่งสีมาตอนนี้
อืม
อันนี้สิบเอ็ดเนาะ อ่ะเปิด
มาไหม
เจ๊
จงมา
อืม
จงมา
สี่สามเดียว นั่น
สองสามสี่
สองสามสี่
โอ้ย
ถูกสอง
บ่ยักซื่อๆ สี่สามเอียวออกสี่สามสอง
มีหา กันไว้ก็มาสั่น
อืมให้มันเล่นก็ได้เงินเลยตายนี่
มัน
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
กันไว้ก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
เขาอยากจะบุถึงเนาะ
ไม่มี
ห้าสิบหกเจ็ด
ไม่มีอะไรถูก
มีแต่อันที่ไม่
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สามสอง
ได้ยัก
อ่ะ
ไม่ได้เอา
อืม
อันนี้หกใบสามสองใบ
ทางนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาไป สี่สองเอาไว้
ตามนี้
เจ๊กันไว้ก่อน
สามใบหนึ่งสอง
กันไปก่อนนะจ๊ะ
สามสี่ห้าหก
เข้าห้องน้ำ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
ปวดท้องเลย
อืม
สิบห้าบ่